สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง hteriz นะครับวันนี้นะครับผมมีเทคนิคต่อยอดมาจากคลิปที่แล้วนะครับผมนั่นก็คือคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้สอน WWW ไปนะครับผมหรือว่าการทำ mini boost ติดกัน 3 ครั้งนั่นเองทีนี้ในคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาเทคนิคนั้นมาต่อยอดให้เป็นเจ้า WCWW นั่นเองนะครับผม W ยังคงเหลือ 3 ตัวนะครับผมยังคลิปนี้เนี่ยมันจะเพิ่มตัว C มาตัวหนึ่งนั่นก็คือการทำ CWW นั่นแหละแต่แค่เพิ่ม mini boost ไปอีกทีหนึ่งก่อนหน้านั้นนะครับผมเพื่อให้ความเร็วของรถเนี่ยมันแรงกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปพิสูจน์ด้วยเจ้า CWW กันก่อนนะครับผมว่ารถคันที่ผมใช้เนี่ยมันใช้ความเร็วสูงสุดในการทำ CWW เนี่ยได้เท่าไหร่นะครับไป เดี๋ยวเราจะทำให้ดูโค้งหน้านะครับผมว่ามันจะได้ความเร็วเท่าไหร่นะครับ โค้งแบบธรรมดาเลยนะครับปั๊บ298.4 นะครับผม 298.4 นะในการทำ CWW ธรรมดานะครับอีกรอบนึงนะอีกรอบนึง ประมาณ 294.8 นะครับผม เอาใหม่นะเอาใหม่นะแล้วตอนแรกมัน 298.4 ไม่ใช่วะทำไมมันสลับกันวะ <laughs> เอาอีกทีนึงนะ298.4 นะครับผมพอดีเมื่อกี้มันมีเขาเรียกว่าชนนิดนึงนะมันก็เลยความเร็วไม่แบบคงที่นะครับผมสรุปแล้วว่าคันนี้เนี่ยเจ้า White Phantom นะครับผมทำความเร็วสูงสุดในการใช้ CWW เนี่ยอยู่ที่ 298.4 นะครับ จากนั้นนะครับผมเราจะใช้เทคนิค WWW มาเพิ่มให้เจ้า CWW ของเราเนี่ยมีความเร็วมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปทำ WWW ธรรมดาให้ดูก่อนนะครับผมแล้วค่อยไปต่อยอดนะWWW ธรรมดานะครับไม่ติด บอกว่าจะทำธรรมดาแต่ก็ทำซะเต็มสูบเลยนะครับผมเมื่อกี้เห็นเลข 302.4 ไหมครับผมนั่นคือความเร็วที่มันต่อยอดมาจาก WWW นะเอาใหม่นะเดี๋ยวพี่ทำ WWW 3 ตัวให้ดูก่อนนะเดี๋ยวค่อยต่อยอดนะครับผม แบบนี้เราจะต้องกด mini boost 3 ครั้งนะครับผมเดี๋ยวพี่เก็บในโตแป๊บหนึ่งนะ โอเคไปทางตรงตรงนี้นะครับผม ทวบ ต่อจากนั้นนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาต่อยอดกันวิธีการก็คือเดี๋ยวต้องทวนนิดนึงว่าเจ้า W 3 ตัวนะครับผมมันทำได้โดยการทำ Advanced Drift ก่อนนะครับผมทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะครับผมจากนั้นเมื่อติด Advanced นะครับผม Mini Boost จะขึ้นมาทันทีจากนั้นให้เรากด Mini Boost ครั้งแรกนะครับผมพร้อมกับเปลี่ยนทิศทางนะครับผมเพื่อพยุงรถไว้นะครับจากนั้นนะครับให้กด Drift ทันทีนะครับผมแล้วตามด้วย Mini Boost อีก 2 ครั้งจะได้เป็น W 3 ตัวนะครับแต่ว่าเจ้า WCWW นะครับผมเราเนี่ยคือเราจะต้องคือหลังจากที่กด Drift นะครับผม เราจะกด nitro ก่อน แล้วจากนั้นตามด้วย mini boost อีก 2 ทีนะครับผมมันก็จะกลายเป็น WCWW นั่นเองนะครับผมอ่ะทวนอีกครั้งนึงนะ อันนี้เดี๋ยวเธอทวนขั้นตอนการทำ WCWW เลยนะครับผมฟังดีๆนะ เราจะต้องทำ Advanced Drift นะครับผมข้างใดข้างหนึ่งก่อนนะครับผมสมมุติพี่ทำข้างขวานะครับ drift ไปปุ๊บ mini boost ขึ้นนะครับให้เรากด mini boost พร้อมกับเปลี่ยนทิศทางนะครับเพื่อบังคับทิศรถนะเพื่อให้มันตรงทางนะครับผมจากนั้นให้เรากด drift ทันที จากนั้นให้กด nitro และตามด้วย mini boost 2ครั้งจะได้เป็น CW เอ้ยไม่ใช่ WCWW นะครับอ่ะมาถอยมาถอยมาลูกแบบนี้นะครับดูนะ อันนี้กดช้าไปนิดนึงนะครับผมความเร็วมันก็เลยเพิ่มมาแค่ 299 นะครับเรามากดเร็วกว่านี้นิดนึงนะครับคือการทำ CWW เนี่ยมันจะมีจังหวะการกด mini boost ครั้งสุดท้ายอยู่นะครับผมถ้าเรากดอย่างตรงจุดนะครับประมาณ 0.5 วิหรือประมาณ 1 วิเนี่ยถ้าไม่เลยกว่านี้นะครับความเร็วจะได้ความเร็วสูงสุดนั่นเองนะครับผมจำไว้นะว่ารถคันนี้นะครับทำ CWW ตอนแรกได้ 298.4 นะครับผมครั้งนี้มันจะต้องได้ 302.4 นะครับไป 302.4 นะครับ แบบนี้นั่นเองนะครับ ผมก็น่าจะประมาณนี้นะ ใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ผมก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูที่พี่พูดที่พี่สอนได้นะครับ ผมก็น่าจะเอามาต่อยอดกันเลยได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้อ่ะเดี๋ยวไปทำอีกทีหนึ่งปิดคลิปนะครับ ปิดคลิปปิดคลิป ทางขวานะครับผมเดี๋ยวลืม ไม่มีในโตนะฮะไป 302.4 นะครับผมทางนี้ทางนั้นนะครับผมก็อย่าลืมนะว่าอยู่ที่ความเร็วรถของคันนั้นๆด้วยนะครับผมว่ามันจะทำได้เท่าไหร่ ง่ายๆนะพี่แนะนำให้ไปลอง drift CWW ให้ได้ก่อนว่ามันได้ความเร็วเท่าไหร่นะครับผมจากนั้นให้ลองใช้ WCWW นั่นเองว่ามันจะเพิ่มมาเท่าไหร่นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ